You whisper good morning so gently in my ear. I'm coming back to you, baby. I'll soon be there. I'll soon be there.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถเพิ่งจะเข้ามากันสดๆร้อนๆเลยนะคะหยกหยิบมารีวิวนะคะ ให้กับลูกค้านะคะของเราได้รับชมก่อนเพื่อนอีกเช่นเคยเนาะสำหรับคันนี้นะคะต้องบอกไว้เลยนะคะ ว่าสำหรับลูกค้าที่เป็นสายแต่งรถเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเก่าแต่งมาให้แบบจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมกันเลยนะคะหยกลืมบอกไปนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับ Toyota New Fortuner ค่ะ 2.4 ขับ 2 นะคะ ดิสเบรก4ล้อปี 2018 ค่ะ จดใช้งานปี 2019 นะคะ ตัวไมล์ขับไป 57,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถมาพร้อมกับสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะคะ ลูกค้าเก่านะคะเปลี่ยนมาให้แล้วนะคะ เป็นสีดำนะคะ แต่งออกสไตล์ TRD แบบนี้เลยนะคะ รวมไปถึงสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ไฟหน้านะคะก็ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ LED Daytime Running Light นะคะ มีระบบตัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวไฟตัดหมอกนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวห้องเครื่องนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเราให้ลูกค้าได้รับชมกันเลยนะคะ ว่าห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวหัวน็อตนะคะ สีเดิมสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ รวมไปถึงน็อตตามคานต่างๆนะคะ ลูกค้าคือเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ตัว R นะคะยังอยู่ชัดเจนนะคะ รวมไปถึง ตัว L นะคะ ลูกค้าตรงคานนะคะ ตัวนี้คือยังอยู่ชัดเจนเช่นกันนะคะ หัวน็อตนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สีเดิมสีเดียวกับตัวรถเลยแบบนี้นะคะคันนี้มาพร้อม กับเครื่อง 2.4 ดีเซลแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะตัวเครื่องนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องนิ่งๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวแผ่นกันความร้อนค่ะ ไม่ยับไม่ยุ่ยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ ตัวสติกเกอร์นะคะยังอยู่ครบเลยนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวยางเลยนะคะสำหรับยางคันนี้นะคะ เป็นยางปี 2018 นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กนะคะ ที่ลูกค้าแต่งเสริมเติมมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ขอบ 20 แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ แล้วก็ ลูกค้าเก่าเสริมมาให้อีกเช่นกันนะคะ เป็นตัวแรปหลังคาดำมาแบบนี้เลยนะคะ ดูหล่อดุดันกันมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวที่จะเปิดค่ะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับระบบปิดเปิด smart keyless ค่ะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ แล้วก็ตัวกันสาดนะคะมีให้นะคะทั้ง 4 บานนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็ตามสไตล์ของตัว 2.4 เลยเนาะภายในห้องโดยสารจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าตรงนี้อาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าอันนี้ทางเราให้ลูกค้าได้เห็นสภาพตามจริงหน้างานแบบนี้ 100% นะคะ ว่ารถเข้ามาสภาพแบบไหนนะคะ ตัวนี้แต่ว่าสำหรับคันนี้คือรถสวยมากๆนะคะ รับมาจากมือเจ้าของเก่าค่ะ ลูกค้า ได้สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทางเราก็เก็บงานให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอยู่แล้วทุกคันทุกเคสเลยนะคะ มาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกเลยนะคะ กระจกเป็นกระจกออโต้นะคะ4บานค่ะ กระจกไฟฟ้าออโต้4บานเช่นกันนะคะ ระบบ central lock นะคะมีมาให้นะคะ ตัวเบาะอย่างที่หยกได้บอกไปเนาะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ สามารถปรับทิศทางได้ 6 ระดับ 6 ทิศทางด้วยกันนะคะ ก็มาพร้อมกับตัวปุ่มนะคะ push start นะคะ ตัวนี้ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ ส่วนตัวพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่ม volume ค่ะ ลด volume รับสายวางสายค่ะ รวมไปถึงสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยมีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ paddle shift นะคะสับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์ค่ะ เพิ่มความสนุกในการขับขี่นะคะ มีมาให้เช่นกันค่ะสำหรับตัวเรือนไมล์นะคะ อยู่ที่ 57,000 กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้รับมาจากมือเจ้าของเก่าตัวเลขนี้เลยนะคะ ส่วนตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ DVD touch screen นะคะคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ ขออภัยค่ะมาพร้อมกับตัวแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ แบบนี้ทั้งคันนะคะสำหรับตัวแอร์ของ Fortuner ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่เย็นนะคะ ลูกค้าเย็นมากๆเลยนะคะ ตัวเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงปุ่มการลื่นไถลการลื่นสะบัดนะคะ ตรงด้านหน้านะคะ ตรง ที่บังแดดนะคะ ลูกค้าเก่ายังไม่ได้แกะออกเลยนะคะสำหรับซีลบังแดดนะคะ ด้านหน้าคอนโซลเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นกันนะคะ ตัวเบาะไม่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้รถปี 2019 จุดใช้งานปี 2020 นะคะ ตัวนี้ด้านหลังมีตัว outlet ให้นะคะ ชาร์จแบตนะคะ ที่ไฟ 120 โวลต์ค่ะ หรือว่าด้านล่างจะถูกแปลงมาเป็นหัวปลั๊กไฟบ้านแล้วนะคะ ที่ไฟ 220 โวลต์หรือว่าเทียบเท่ากับไฟบ้านนั่นเองนะคะ ส่วนตัวด้านหลังห้องโดยสารนะคะแอร์ราว 3 ตอนด้วยกันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเนาะอย่างที่หยกว่าจะไม่เย็นนะคะ นี่นะคะ ตัวเพดานก็เกลี้ยงๆแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ สภาพที่รับมาจากมือเจ้าของเก่านะคะรถเพิ่งมาถึงกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ ตัวนี้หยกหยิบมาให้ลูกค้านะคะของเราได้รับชมก่อนเพื่อนเลยนะคะ ด้านหลังห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเก่าเสริมมาให้เนาะเป็นตัวสเกิร์ตหลังนะคะ แล้วก็ ตัว ชุดยางอะไหล่นะคะ อยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้ก็สามารถใช้งานกันได้นะคะ แล้วก็ตัวกล้องนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะสำหรับกล้องหลังมีมาให้นะคะสำหรับด้านหลังก็เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ นี่นะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ก็เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็ด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ถือว่ากว้างมากๆนะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่มีสมาชิกในครอบครัวไม่มากนะคะ มีแค่คันนี้คันเดียวก็สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ทั้งครอบครัวแน่นอนนะคะคันนี้สามารถจุผู้โดยสารได้ทั้งหมด 7 ที่นั่งด้วยกันนะคะ ลูกค้าสำหรับเบาะแถวสุดท้ายนะคะ สามารถพับเก็บใช้งานแบบนี้ได้เลยนะคะ ตรงกลางจะสามารถวางสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ สามารถพับเบาะลงนะคะ เพื่อที่จะจุผู้โดยสารก็ได้ค่ะอันนี้ขึ้นอยู่กับความสะดวกสบายต่อการใช้งานของลูกค้าได้เลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ลูกค้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สีเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะนี่นะคะ เราให้ลูกค้าได้เห็นสภาพแบบนี้นะคะ ตามจริงหน้างานนะคะ 100% นะคะ อย่างที่หยกได้บอกไปนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็น รอบด้านกันเลยนะคะ ทั้งตัวรถว่าสภาพนะคะเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ นี่นะคะ ตัวรถเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ อย่างที่หยกได้บอกไปเนาะสำหรับคันนี้นะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะสำหรับตัวแอร์แบ็กฝั่งผู้โดยสารมีให้นะคะ แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาเป็นตัวสเปคนี้อยู่นะคะ ก็ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้คือได้ไปพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าไม่ต้องแต่งเสริมเพิ่มเติมอะไรแล้วนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ สนใจนะคะ อย่ารอช้านะคะ ช่วงนี้รถคือมาไวไปไวมากๆเลยจริง ๆนะคะ ไม่อยากให้ลูกค้าของเราได้พลาดนะคะ กับรถสวยๆแบบนี้ไว้ใช้งานนะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ